สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนอ่าเดือนสามนะครับ พรุ่งนี้เป็นวันเพ็ญ วันเพ็ญเดือนสามนะครับ อ่าซึ่งเป็นวันเกิดเดือนไทยของคุณตา นะครับ คุณตาจะเกิดวันเพ็ญเดือนวันเพ็ญเดือนสาม นะครับ วันเพ็ญเดือนสาม อ่าขึ้นสิบ ห้าค่ำ นะครับ ขึ้นสิบห้าค่ำ อ่าคุณตาก็เกิดตรงนั้น นะครับ วันนี้ก็ขอถ่ายคลิป สวยๆเอาไว้ดู นะครับ เอาไว้ดูไว้เปรียบเทียบ นะครับ เอาไว้เปรียบเทียบ ว่าพระจันทร์ที่มันสวยนะมันเป็นยังไง นะครับ วันนี้ อ่า กระต่ายกระกระต่าย บนดวงจันทร์ก็จะงามนะครับ แต่ว่าดูใน ในคลิปเนี่ยจะไม่เห็น เพราะมันย่อลงไป เล็กเหลือเกินนะครับ มันย่อลงไปเล็กเหลือเกิน อ่า คุณตาก็ถ่ายพระถ่ายผ่านสวนอินทผลัม นะครับ สวนอินทผลัม ซึ่งก็สวยงามมาก นะครับ ก็สวยงามมาก มีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านไปผ่านมา อ่า คือคือบ้านคุณตาเนี่ยจะมีถนนผ่านตรงกลาง นะครับ อีกฟากหนึ่งก็เป็นสวนอินทผลัมเป็นนานะครับ ทุ่งค้ำคูณฟาร์ม ส่วนอีกทางฟากหนึ่งก็จะเป็น อ่าบ้านบ้านเป็นฟาร์มเลี้ยงวัวนะครับ เป็นฟาร์มเลี้ยงวัว ก็ก็ก็ แลดู อ่าก็กระฉับกระเฉงดีนะครับ กระฉับกระเฉงดี นะครับ คุณตาก็ถ่ายไว้ นะครับ ถ่ายไว้ นะครับ ถ่ายไว้ดู อ่า ถ่ายไว้ดูเป็นเป็น เป็นอนุสรณ์ นะครับ เป็นอนุสรณ์วันเกิดของคุณตาคือวันเพ็ญเดือนสามขึ้นสิบห้าค่ำวันเพ็ญเดือนสามคือสิ้นเดือนนั่นแหละจะเป็นวันพระ นะครับ จะเป็นวันพระคุณตาก็ อ่า จุติ <laughs> ลงมาตรงนั้นนะครับ แต่ว่า เมื่อเมื่อเจ็ดสิบเก้าเมื่อเจ็ดสิบเก้าปีเจ็ดสิบแปดปีที่แล้ว มันไม่ได้ตรงกับวันตรงนี้นะครับ แต่มันตรงกับวันที่ห้ากุมภาพันธ์ นะครับ วันที่ห้ากุมภาพันธ์ นะครับ วันเพ็ญเดือนสามแต่นี้มันก็หมุนไปเรื่อยหมุนไปเรื่อย จนกว่าจะครบรอบมาอีกทีหนึ่งครบรอบมาอีกทีคือครบรอบยังไงครบรอบสิบสองปี นะครับครบรอบสิบสองปี นะครับครบรอบสิบสองปี คือ จะบอกว่าวันเพ็ญเดือนอ่าเดือน เดือนสามเนี่ย มันจะเป็นวันที่เท่าไหร่เราจำกันไม่ได้ละเราจำกันไม่ได้ นะครับเราจำกันไม่ได้เลย เพราะว่า มันจะเลื่อนหมุนเลื่อนทุกปีทุกปีจนกว่าครบ รอบคือครบสิบสองปีมันจะมาอยู่ที่เดิม นะครับมันจะมาอยู่ที่เดิมคือหมายความว่าวันเนี่ยมันจะย้อนกลับมาที่เดิม นะครับคือ จะตรงกับวันที่ห้ากุมภาพันธ์วันเพ็ญเดือนสิบสามเนี่ยมันจะตรงกับวันที่ห้ากุมภาพันธ์ นะครับวันที่ห้ากุมภาพันธ์ นะครับ อ่า ตรงนั้นเป็นวันเกิดของคุณตานะครับ อ่าลูกชายเขาก็สงสัยว่าเอ๊ะวันเกิดพ่อเนี่ย อ่าดูดูตามวันเกิด อ่าใบแจ้งเกิด ซึ่งผิดพลาดนะครับ วันเพ็ญเดือนสาม เป็นวันที่ห้าพฤษภาคมเดือนวันที่ห้าเดือนห้าซึ่งไม่ถูก คุณตาบอกว่าบอกกับลูกว่า อ้าวแล้วทำไมพ่อใช้มาตั้งนานก็บอกก็ใช้ไปเถอะใช้จนกว่าระบบราชการ ระบบราชการมันจะหมดไปก็หมายความว่าอะไร หมายความว่า เราเป็นราชการเนี่ย เราก็ต้องใช้วันเดือนปีเกิดเนี่ยตามสูจิบัตร แต่ตามสูจิบัตรนะก็สูจิบัตรมันก็เกิด วันที่ห้า อ่าวันที่ห้าไอ้วันวันที่ อ่าวันที่อ่าห้ากุมภาพันธ์ เดือนสาม นะครับวันที่ห้ากุมภาพันธ์เดือนสาม มันก็เกิดอย่างนั้น นะครับมันก็เกิดอย่างนั้น เราก็ ใช้ไปตามนั้นเรื่อยมา จนกระทั่ง คุณตาพอโตขึ้นคุณตาก็ไปดูในใบแจ้งเกิดที่ที่โรงเรียนประถมเดิม ก็เกิด วันที่ห้ากุมภาพันธ์ วันที่ห้ากุมภาพันธ์ซึ่งมันจะตรงกันหมด ยาย ไอ้ย่า ย่าซึ่ง อ่าคลอดคุณตาออกมาย่าก็บอกว่า ให้เล็กมันเกิด อ่ามันเกิดเดือน กุมภาพันธ์วันพระ พอ พอ คุณตาคุณยายคุณย่าเล่าให้ฟังนะ พอเสียงวัวเสียงกระดิ่งวัวกึ่งกังกึ่งกังกึ่งกังมานี่ แสดงว่าตอนประมาณเท่าไหร่ตอนประมาณตีตีสามตีสี่นี่แหละตีสามตีสี่เนี่ย วัวที่ออกไปซื้อไอ้ชาวนะไอ้ชาว ชาวชาว คนค้าขายข้าวเนี่ยเขาก็จะออก อ่าเอาเกวียน เทียมเกวียนมาเสียงกระดิ่งค้างมันก็ดังกึ่งกังกึ่งกังมาตอนตีสามคุณตาคุณตาคุณยายก็ตื่นตอนนั้น ตื่นตอนตีสามเอ้ยไม่ใช่ตื่นตอนตีสามคุณยายก็คลอดคุณตามาตอนตีสาม นะครับ พอคลอดออกมาเสร็จตื่นเช้ามาก็เป็นวันอ่า อ่าพอ พอสว่างก็เป็นวันพระ วันพระคือวันเพ็ญเดือนสามขึ้นสิบห้าค่ำ นะครับขึ้นสิบห้าค่ำวันเพ็ญเดือนสามคุณตาก็ถือโอกาส จุติมาตรงนั้นนะครับจุติมาตรงนั้น อ่าก็เป็นเป็นเรื่องนิมิตหมายที่ดีนะครับเป็นเรื่องนิมิตหมายที่ดี นะครับวันนี้ก็ ก็จะถ่ายอ่าสัก สักแปดนาที นะครับสักแปดไม่ถึงแปดแล้วเอาสัก เกือบแปดแล้วกัน นะครับคุณตาไม่เคยถ่ายได้แปดนาทีเลยนะ ไม่เคยถ่ายได้แปดนาทีเลย แต่วันนี้ก็พยายามถ่ายให้ได้ ปวดแขนแล้วเนี่ย <laughs> เออคุณตาก็ได้คลิปมาแล้ววันนี้ นะแต่ว่ามันไม่ค่อยไม่ค่อยงามเท่าไหร่ ไม่ค่อยงามคือแสงมันมันเป็นยังไงล่ะ ก็ดูเอาเองก็แล้วกันนะครับสวัสดีครับ วันนี้ก็ขอลงแค่นี้คนที่เกิดวันเพ็ญเดือนสามก็คือคุณตานี่แหละสาธุสาธุ